สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกันอีกแล้วกับช่อง Bad Review 999 นะครับวันนี้ผมจะมาทำการ เปลี่ยนฟิล์มหน้าจอ Game Boy Advance นะครับนี่นะครับจอมันดวงเห็นไหมครับจอดวง เราจะทำการเปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนกันง่ายๆครับไม่มีตัดต่อนะครับลองดูนะครับ อาจจะมีเสียงเด็กน้อยนิดหน่อยนะครับ นะฮะ ลูกชายผมเองนะครับ นะครับเราจะทำการถอดนะครับถอดน็อตออกนะครับน็อตก็จะมีหนึ่งตัวนะครับสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวนะครับแล้วก็เจ็ดตัวตรงนี้นะครับ หกตัวทั้งหมดจะเป็นหัวสามเหลี่ยมนะครับ หัวสามเหลี่ยมธรรมดานะครับ นี่ครับถาดใส่น็อตนะครับเป็นหัวสามเหลี่ยมนะครับ จะมีตัวจุดนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นหัวแฉกนะครับ ก็ถอดเขาทำการถอดทั้งหมดนะครับเพราะเราจะต้องรื้อจอออกมานะครับ แกะครับแกะให้หมดครับ รื้อเลยนะครับดูจุดไหนมีจุดไหนบ้างนะครับถอดให้หมดเลย ผมอาจจะพูดผิดบ้างนะครับบางทีก็ขอโทษด้วยนะครับน็อตมีกี่ตัวนะครับเนี่ย อาจจะเกินเจ็ดตัวด้วยนะครับลืมนับไปนะครับก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็นับถูกเลยนะครับแต่จะเพี้ยน เก็บน็อตให้ใส่ถาดให้หมดนะครับนี่ฮะมีแม่เหล็กก็จะสบายหน่อยครับนี่ดูดูออกมาครับอันไหนดูดไม่ได้นะครับก็แสดงว่าคุณยังถอดไม่หมดนะครับ เนี่ยดูดออกมาครับส่ง หมดแล้วเหลือตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นหัวแฉกครับ เปลี่ยนเป็นหัวแฉกนะครับขันออกมานะครับมุมนี้นะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมฮะกล้องเห็นไหมครับนี่นะครับมุมนี้นะครับ แอบอยู่นี่นะครับดึงออกครับ เสร็จแล้วก็แยกกล่องมันออกมาแยกร่างมันออกมานะครับเปิดฝาเอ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 าปุ่ม แอล อาร์ ออกนะครับขอบกันกระแทกด้านข้างออกนะครับ ตัวนี้สายแพรเป็น รุ่นสามสิบสองพินนะครับจะดูยังไงรู้ไหมครับว่ามันสามสิบสองพินหรือเปล่านะครับนี่ครับดูกล้องชัดไหม นี่นะครับสามสิบสองพินนะครับก็คือตัวความกว้างของสายแพรหน้าจอสามสิบสองพินนะครับ เราจะดึงออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับพอตัวบอร์ดออกแล้วนะครับก็จะมี น็อตอีก สองตัวนะครับก็คือจุดนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับจุดที่แคปหนึ่งตัวอ่ะซูมกันเข้าไปครับมาจุดที่แคปหนึ่งตัวนะครับยกให้ดูเลยอ่ะหนึ่งตัว แล้วตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นสองตัวยกออกนะครับ แกะออกนะครับ ขันน็อตออกไปเลย แล้วก็ เอากิ๊บล็อกสายแพรตรงนี้ดันขึ้นด้วยนะครับ เอาออกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ดึงออกครับ ค่อยๆดึงนะหลังข้อหักนะ นี่ครับ เขี่ยออกครับ มันไม่แน่นมากอย่างที่คิดนะครับ เอาไขควงเสียบด้านข้างหลังนะครับ ดันออกเนี่ย ดันออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดันออกแล้ว เราจะมาแกะน็อตอีกสองตัวนะครับ ครับ เอาออกครับ เก็บไว้นะครับ จำไว้นะครับ น็อตอยู่โซนไหนบ้างจำไว้นะครับ ใช้ความจำตอนเก็บน็อตด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาขึ้นครับ ดึงขึ้นครับ ไม่มีอะไรมากครับ การเอาหน้าจอครับ เครื่องเดิมๆออกนะครับ จะดึงเลยไม่ได้นะครับ ขาดนะครับ งัดเลยก็แตกนะครับ ใช้การบิดนะครับ บิดนะแม่ บิดเสร็จเนี่ยจอมันจะไปเหยอะอย่างนี้ฮะ ดูครับ ผมบิดให้ดูนะครับ เพเยอแล้วเอานิ้วเข้าไปครับ เกี่ยครับ ดึงขึ้นมาครับ ระวังด้วยนะครับ กาวเห็นกาวสีดำไหมครับ กาวมันจะหลุดนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ดึงอย่าให้ของเขาหลุดนะ หลุดได้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเรียงใหม่ให้เขานะครับ นี่ฮะ เห็นไหมมันเหนียวมาก ไว้แปะหน้าจอนะครับ เก็บไว้ฮะ นี่นะครับเราจะได้จอแบบนี้นะครับ เราก็จะมาลอกตัวจอ ออกนะครับ เหมือนเดิมครับ ใบมีดนะครับ ผมทาน้ำมันไว้แล้วนะครับ จับดูก่อน โอเค น้ำมันยังเยิ้มนะครับ กดครับ มุมใดมุมหนึ่งที่ถนัดนะครับ ผมถนัดมุมล่างล่างขวานะครับ แตะเข้าไปครับ จับนะครับ บึบนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดึงครับ ปึ๊บ ออกแล้วนะครับ ง่ายมากครับ นี่ครับ ง่ายมาก จริงๆแล้วแผ่นฟิล์มมันจะเป็นชั้นนี้ แล้วก็มีชั้นในครับ ตัวชั้นข้างในเนี่ยจะเป็นตัวทำนานทำสีนะครับ ทำให้มันเกิดสีนะครับ ตัวข้างนอกเป็นขาวดำนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาทำความสะอาดเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ น้ำยาก็จะหมดแล้วนะฮะ ยังไม่ได้สั่งซื้อนะครับ ขาดสปอนเซอร์นะครับ มีสปอนเซอร์สักหน่อยนะครับ ช่องผมก็จะดีนะฮะ นี่ครับ ทา ทาให้ทั่วครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับ เศษฟิล์มที่ยังติดอยู่นะครับ ขูดครับ ขูดนะครับ ขูดทำความสะอาดนะครับ เอากาวออกให้หมดนะเพื่อนๆ เอากาวออกนะครับ ครับ เอากาวออกให้หมดนะครับ เพื่อนๆครับ แล้วก็กระดาษทิชชู่ครับ เช็ดครับ เช็ดหน้าจอนะครับ ไม่ได้ไปเช็ดอย่างอื่นนะครับ เช็ดหน้าจอนะครับ นี่ครับ เช็ดดูมองซ้ายมองขวาครับสะอาดแล้วนะครับตัวนี้ทำง่ายนะครับไม่ยากเท่าไหร่ เป่าฝุ่นเอาฝุ่นออกครับเหมือนทุกคลิปครับเอาฝุ่นออกจากหน้าจอครับ เสร็จแล้วก็ เอาฟิล์มที่เราตัดไว้นะครับ มา mark นะครับว่ามันตรงหรือเปล่านะครับอันนี้ผมดูนะครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะ ฟิล์มมันโอเคนะครับเราจะทำการรีดฟิล์มใส่นะครับดับฟิล์มเสร็จแล้ว เป่าฝุ่นออกนะครับ อย่าให้มีฝุ่นนะครับ เอาไม้ลอกฟิล์มที่ถนัดนะครับนี่ครับสั่งซื้อได้นะครับ สั่งซื้อผ่านทางผมก็ได้นะครับผมมีให้นะครับลองดูดีนะครับอย่าให้มีฝุ่นเขี่ยออกถ้ามีฝุ่นนะครับเขี่ยออกให้หมดเลยนะครับ เป่าด้วยเป่าเป่าเป่า เสร็จแล้วก็ลอกครับ ลอกเอาด้านที่เป็นกาวนะครับ แปะเข้าไปนะครับเราวัดมาตรงมุมขอบพอดีนะครับ ค่อยๆแปะนะครับ อันนี้ผมตัดเผื่อไว้เยอะเลยนะครับ ผมตัดเผื่อฟิล์มไว้เยอะมากครับผมกลัวแบบว่าขาดเกินนะฮะ ถ้ามันเกินเอามาแซะเอาออกได้นะครับนี่ฮะ ถ้าเราวัดไม่ดีมันก็จะฟิล์มมันก็จะหลุดล็อกอะครับเห็นไหมฮะ หลุดล็อกนะครับถ้าฟิล์มไม่ครบนะ ดึงขึ้นครับ แปะใหม่ได้นะครับไม่ต้องกลัว มันจะมาเหนื่อยตอนแปะฟิล์มมาเล็งฟิล์มนะครับ เล็งฟิล์มผิดชีวิตเปลี่ยนนะบอกไว้ก่อนนะครับ ครับมันก็รีดใหม่ได้ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับรีดเลยครับ ดึงออกรีดใหม่ได้ครับไม่ต้องกลัว เกี่ยครับเกี่ยฝุ่นเกี่ยอะไรออกครับอย่าให้มันมีฝุ่นมีฝุ่นเลยนะครับเกี่ยเข้าไปครับให้หน้าจอต้องเนียนนะครับเนียนไว้ตลอด นะครับทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ตลอดนะครับเพื่อไล่อากาศออกจากหน้าจอนะครับ เก็บรายละเอียดครับผมชอบเก็บรายละเอียดนะครับขูดไปแรงๆครับจอไม่แตกจอแตกผมมีสแปร์เป็นสิบอันครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการติดตั้งคืนแล้วนะครับอันนี้มันง่ายมากครับ แปะผิดลอกใหม่ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสว่าแปะผิดแล้วต้องซื้อใหม่นะครับ เราก็จะนำมาครับนำกรอบมานะครับนี่นะครับแล้วก็แกะลอกฟิล์มเอาครับเป่าก่อนเดี๋ยวฝุ่นมา อ่า โอเคนะครับ แกะ กันรอยออกนะครับ ปึ๊บดึงกันรอยออกแล้วนะครับ มันจะมีฝุ่นเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับแปะไว้ก่อน ใส่เข้าไปครับ นะครับแล้วก็ reverse เลยครับ reverse ทุกอย่างเลยครับกลับไปเหมือนเดิมนะครับใส่ย้อนหลังเข้าไป นะครับ ดูลำโพงนะครับเวลาใส่ลำโพงนะครับเห็นไหมลำโพงจะมีเดือยตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเดือยนะครับ ก็เดือยมันก็จะอยู่ตรงกรอบพอดีนะครับเอาให้เดือยตรงร่องนะครับ ตอนใส่ระวังด้วยนะครับเพื่อนๆดูด้วยสายแพรมันดีดขึ้นมาข้างบนหรือยังครับงัดขึ้นมา แล้วก็ยึดน็อต คืนที่เดิม คืนที่เดิมเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำอะไรนะครับลองคอมเมนต์มานะครับจะลองทำให้ดูนะครับ ติดองค์ติดแอมอะไรก็ว่ามาครับได้หมดครับ อ่ะใส่คืนนะครับหนึ่งสองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมาใส่สายแพรคืนนะครับกดสายแพรลงไปนะครับนี่ฮะจับอย่างนี้ก็ได้ครับ กดลงไปนะครับแล้วก็ล็อกครับเรียบร้อยมันง่ายมากนะครับเพื่อนๆ แอล อาร์ นะครับ ใส่ แอล อาร์ คืนที่เดิม นะครับใส่กันกระแทกคืนที่เดิมนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับรีบแล้วเดี๋ยวเราจะเราจะลืมท่อนอื่นนะครับ นี่ครับ ผมมาประจำครับชอบลืมสวิตช์ปิดเปิดนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับนี่ครับแล้วก็ประกอบโครงคืนนะครับคืนใส่ไว้ที่เดิมนะครับ เราขันตัวยากกันแล้ว สีดำก่อนนะครับขันสีดำคืนก่อนหัวแฉกคืนก่อนจะได้เปลี่ยนเป็นหัวสามเหลี่ยมนะครับทีเดียวเลยนะครับ ครับเอาน็อตใส่ ตรงร่องรอไว้เลยครับทุกหลุมนะครับ ใส่มันกลับไปทุกหลุมนะครับ ยึดไว้ครับยึด นี่ครับ ใส่คืนไปทุกหลุมนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับตอนนี้ใส่หมดแล้วนะครับทำความสะอาดบอร์ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมาดู การใช้งานได้ได้ไหมนะครับใส่ฐานลงไปครับ ตลับเกมใส่ลงไป ก่อนนะครับผมขอเคลียร์นิดหน่อยนะครับ เคลียร์พื้นที่เก็บของนิดนึงนะครับ ทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ ทำงานเสร็จแล้วก็ต้องเคลียร์จอเคลียร์อะไรให้เขาสะอาดเรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้ดูสวยมากและสมบูรณ์มากนะครับ เปิดครับ เห็นไหมครับ สวยใสครับ ใช้ได้แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนเดิมแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆ ใครถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กระทืบไลค์เยอะๆนะครับ เพื่อทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ